สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ หากคุณกำลังท้อแท้หมดหวังกับชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างพลังใจ ให้คุณสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้า อย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย อะไรที่ดีก็รับกลับไป แต่ถ้าเป็นคำเตือนจากไพ่นะก็อยากให้ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศ สองถ้วยนะคะ 5ถ้วย Magician Page of Wands 7เหรียญ Wheel of Fortune Happy Scholar King of Cups นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย 7 ดาบ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เป็นดวงชะตาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะปกป้องคุ้มครองดูแล คุณทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จนะดังที่คาดหวังไว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณที่คอยดลจิตดลใจ ให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆ ให้ออกไปจากชีวิตนะหรือศัตรูหมู่มารคนที่จ้องจะทำร้ายเราไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะ อาจจะด้วยนะผลกุศลที่คุณได้กระทำมาที่มันกำลังจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะแต้มบุญที่คุณทำมันกำลังจะหนุนนำนะก็จะส่งเสริมทำให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะนะโชคลาภนะความ สำเร็จในเรื่องของการงานหรือการเงินนะก็เข้ามาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ เป็นดวงชะตานะที่จะมีความร่มเย็นเป็นสุขนะได้สมหวังในสิ่งที่คิดนะคะ ฉะนั้นนะเมื่อคุณ ตั้งจิตอธิษฐานเรื่องใดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งนั้นนะเรื่องนั้นก็จะประสบความสำเร็จดั่งใจปรารถนานะคะสิ่งสำคัญเลยนะก็อยากให้คุณกระทำแต่สิ่งที่ดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะก็จะยิ่งนะทำให้ดวงชะตานะจากที่ดีอยู่แล้วก็จะดีมากยิ่งขึ้นหรือจากเรื่องนี้จากเรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆมันก็จะพลิกกลับมาเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะรวมถึงจะได้รับโอกาสดีๆมากมายที่จะถูกหยิบยื่นนะเข้ามาหาชาวราศีเมษได้นะคะเป็นดวงชะตานะที่เหมือนจะ เจอสิ่งร้ายๆก่อนแล้วก็จะพลิกกลับมานะดีมากขึ้นชีวิตดูสดใสขึ้นนะคะมีคนมาช่วยเหลือเรานะมาเมตตาเรามาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะหรือได้เจอมิตรที่ดีเจอคนดีๆที่จะมา support เรานะช่วยเหลือเราในยามที่เราลำบากนะคะหรือถ้าคุณทำธุรกิจนะคุณก็จะได้หุ้นส่วนที่ดีหรือมีที่ปรึกษาดีนะมีคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่มีอำนาจบารมีนะมาช่วยเหลือเรามาให้คำปรึกษานะก็จะเหมือนเข้ามาชุบชีวิตคุณเข้ามาให้โอกาสคุณนะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของความรักนะเพราะว่ามีไพ่สองถ้วยด้วยนะคะความรักสำหรับ คนมีคู่นะช่วงนี้ความรักดูมีความสุขสดใสนะคะคู่ไหนที่มีปัญหาต่อกันนะก็สามารถที่จะกลับมาเคลียร์ใจกันนะกลับมาที่จะ มีความสุขเป็นคู่รักที่รักกันนะเหมือนเดิมมากยิ่งขึ้นนะคะเหมือนกับว่าอุปสรรคปัญหานะบทเรียนชีวิตหรืออะไรที่มันไม่ดีที่มันเกี่ยวกับความรักเนี่ยมันกำลังจะมาลายหายไปแล้วก็จะมีความรู้สึกดีๆต่อกันมากขึ้นบางทีการได้เจอปัญหาร่วมกันช่วยกันแก้ไขคอยอยู่เคียงข้างกันเสมอมันจะทำให้คุณสองคนเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็รักกันมากยิ่งขึ้นนะคะความรักมันก็มักจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าคุณสองคนจับมือกันไว้ให้แน่นๆนะก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะหรือถ้าเป็นคนโสดนะคนโสดชาวราศีเมษนะคะถ้าใครเจอความรักที่ไม่ดีมาก่อนนะหรือเพิ่งโสดมาหมาดๆเลยนะคะก็มีโอกาสนะที่จะได้เจอรักครั้งใหม่จะมีคนเข้ามาดามหัวใจของเราโดยทันทีมาเติมเต็มนะในส่วนที่เรา ขาดหายนะหรือจากที่เรารู้สึกเศร้าๆเหงาๆก็จะมีคนเข้ามาฮีลใจเรามาให้กำลังใจเรานั่นเองนะคะแต่ว่านะถ้าใคร ผิดหวังกับเรื่องของความรักนะยังทำใจไม่ได้ยังลืมคนเก่าไม่ได้เลยคืออย่าเพิ่งมีใครในตอนนี้นะคะลองให้จิตใจเราหัวใจเรานะเข้มแข็งก่อนก็ได้นะก็จะทำให้เหมือนพอเรากลับมารักตัวเองมากขึ้นก็จะมีพลังงานดีๆนะดึงดูดคนดีๆเข้ามาหาเราโดยทันทีนะคะก็อยากจะให้ รักตัวเองให้มากขึ้นนะก็จะเป็นพลังงานดีๆที่มันจะสามารถสร้างให้กับตัวเราได้นะคะเป็นราศีนะที่จะมีความเฉลียวฉลาดนะคะจัดการปัญหาต่างๆนะได้อย่างดีทีเดียวนะคะมีความคิดมีไอเดียที่ดีนะดังนั้นถ้าเรามีความคิดหรือมีอะไรที่เราอยากจะลงมือทำนะก็ ขอให้ลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจถ้าเราคิดมาดีแล้วนะวางแผนมาดีแล้วก็ลงมือทำเลยนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเราไม่จำเป็นว่าจะต้องเริ่มจากสิ่งที่มันยิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าถ้าเริ่มจากอะไรที่มันใหญ่เกินตัวเนี่ยมันอาจจะสร้างความกดดันให้กับเราก็ได้นะพลอยทำให้ผลงานมันออกมาไม่ดีเราอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะนะค่อยๆเติบโตไปอย่างเข้มแข็งไปอย่างมั่นคงก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกันเลยนะหรือเป็นช่วงที่คุณกำลังบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตที่มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะทำให้ชีวิตของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะแต่มันไม่เหมือนเดิมในทิศทางที่ดีนะคุณจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะชีวิตมันดูมีความสุขร่มเย็นขึ้นนะความสมบูรณ์พูนสุขก็จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษนะคะเป็นช่วงที่คุณกำลังเก็บเกี่ยวความสำเร็จนะถ้าก่อนหน้านี้คุณมีความเพียรพยายามมีความมุ่งมั่นตั้งใจลงมือทำนะกับบางสิ่งบางอย่างมาแล้วสักพักหนึ่งนะคะนะสิ่งนั้นมันเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วหรืออาจจะหมายถึงการทำงานการทำธุรกิจก็ได้นะที่ถึงคราวที่คุณจะได้รับผลสำเร็จนะคะนะถ้าเป็นเรื่องงานก็จะมีความก้าวหน้าเติบโตในสายงานได้รับการโปรโมทได้รับการสนับสนุนให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรือถ้าทำธุรกิจธุรกิจก็เติบโตนะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็กำลังจะสร้างเงินสร้างกำไรให้คุณอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันกำลังจะไปได้ดีแล้วนะเพียงแต่ว่าเราต้องมุ่งมั่นตั้งใจให้เยอะขึ้นมันอาจจะเหนื่อยขึ้นนะคะความสำเร็จที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความไม่ยอมแพ้ของคุณนี่แหละนะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือ เรื่องของทรัพย์สินนะชิ้นใหญ่บ้านที่ดินคอนโดหรือใครที่กำลังวางแผนจะซื้อที่อยู่อาศัยใหม่นะคะนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะบางคนอาจจะทำเรื่อง ยื่นกู้นะคะกับสถาบันการเงินนะเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัตินะหรืออาจจะกู้เพื่อมาทำธุรกิจ กู้เพื่อมาใช้จ่ายนะคะมาหมุนเวียนใช้จ่ายภายในครอบครัวแต่ก็เอาพอที่เรา มีกำลังความสามารถที่จะผ่อนไหวนะจ่ายไหวนะคะคือถ้าคุณซื้อเงินสดอะโอเคไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเราต้องทำเรื่องผ่อนชำระนะกับสถาบันการเงินกับธนาคารก็ต้องประมาณนะการจ่ายของเราด้วยนะนกน้อยสร้างรังแต่พอตัวอะไรที่มันเกินตัวนะก็พยายามอย่าไปทำนะคะเอาแบบพอดีพอดีนะพอที่จะทำให้เราผ่อนชำระได้อย่างสบายๆแล้วก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มถ้ามันไม่จำเป็นนะคะนะก็เป็นราศีนะที่จะมี เกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะที่มันอาจจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงหรือได้มาจากเป็นในรูปแบบของมรดกตกทอดก็ได้นะคะบางท่านอาจจะไปสืบทอดกิจการของครอบครัวนะได้ไปรับ อะไรเป็นเทคนิคเป็นเหมือนเป็นภูมิความรู้นะภูมิปัญญาอะไรที่มันจะส่งทอดจากรุ่นสู่รุ่นที่มันเป็นความรู้นะที่คุณสามารถนำมาทำมาหากินนะนำมาหาเงินได้ดีมากๆนะคะมันเหมือนเป็นสิ่งที่สืบทอดนะจากรุ่นสู่รุ่นเป็นสิ่งดีๆที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นด้วยนะคะหรืออาจจะได้เจอสิ่งที่เราแสวงหาได้พบเจอสิ่งที่เป็นมงคลชีวิตคุณอาจจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาคอยเหมือนเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้เรามีกำลังใจนะคะในการทำงานหรือในการทำอาชีพต่างๆก็ได้เหมือนมีแล้วก็รู้สึกอุ่นใจนะมีพลังใจในการทำงานในการใช้ชีวิตก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเข้ามาช่วยเหลือเราอุปถัมภ์ค้ำชูเราถ้าคาดหวังนะเรื่องของ ความเมตตาเอ็นดูนะความ ได้รับความไว้วางใจนะคะก็จะได้รับสิ่งนั้นนะจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเราด้วยสิ่งที่ไพ่นะคะอยากจะเตือนนะก็คือเรื่องของ บางครั้งบางคราวเราอาจจะมีความรู้สึกแบบดิ่งดาวนะคะอาจจะมีบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจหรือไม่สามารถ move on จากความผิดพลาดจากความล้มเหลวในอดีตได้คือมนุษย์เราทุกคนไม่มีใครจะ perfect ไปซะทุกเรื่องนะคะมันก็ต้องมีบางเรื่องที่ทำสำเร็จนะบางเรื่องที่มันผิดพลาดอะไรที่มันผิดพลาดนั่นแหละมันคือประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่มากๆเลยถ้าเราสามารถนำมาเป็นบทเรียนนำมาปรับปรุงแก้ไขนะความผิดพลาดในวันนี้มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะมองให้มันเป็นบทเรียนดีกว่านะเราอย่าไปเครียดกับ สิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเราไม่สามารถนะไปแก้ไขไปทำอะไรได้มากกว่านี้นะเพียงแต่ว่าเราต้องพยายาม เข้มแข็งเข้าไว้ แล้วก็ก้าวไปนะคะสู่อนาคตนะสู่ข้างหน้าที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะเราต้องพยายามจบนะจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งเลวร้าย เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะสิ่งใหม่นั่นแหละที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ไปสู่ความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะก็ด้วยความโดดเด่นของเราด้วยความเก่งความเฉลียวฉลาด ก็อาจจะเป็นที่ถูกจับตามองนะคะนะบางทีอาจจะมีคนเอาชื่อเสียง เอาผลงานของเรานะไปหาประโยชน์ไปเคลมผลงานนะอะไรอย่างนี้นะคะ คือต้องระมัดระวังด้วย อะไรที่มันเป็นผลงานของเราก็ควรที่จะ จดลิขสิทธิ์ให้ดีนะหรือ ความลับของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะหรือเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ก็อย่าเปิดเผยให้คนอื่นรู้เกินไปนะมิฉะนั้นแล้วนะเราอาจจะถูกขโมยข้อมูล หรืออาจจะมีคนมาหาผลประโยชน์กับเราก็ได้ต้องระมัดระวังด้วย คือคนดีๆ ที่เข้ามาช่วยเหลือเรา support เราก็เยอะ แต่มันก็จะมีคนไม่ดีคนที่หวังผลประโยชน์เข้ามาปะปนด้วย ก็ต้องดูคนให้ดีนะคะ บางทีรู้หน้าไม่รู้ใจนะก็อยากจะให้ ดูคนให้รอบคอบนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นอีกหนึ่งเรื่องนะก็คือความขยันนะคะ ความขยันความหมั่นเพียรของเรานี่แหละนะที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนชีวิตมากน้อยแค่ไหนนะคะนะเป็นคนที่อาจจะ ไม่ได้เก่งนะไม่ได้มีเงินอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเรามีความใจสู้นะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะโอกาสดีๆก็จะเข้ามาหาเรารวมถึงก็จะ นำพาคุณให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ และนี่ก็คือคำทำนายสำหรับชาวราศีเมษก็ขอให้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยนะฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภนะเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ